เราอยู่ในเกมมือถือ Planet of Lana นะครับ เกมแนวผจญภัยไขปริศนาเนาะ ตัวเกมเนี่ยลงใน PC แล้วก็คอนโซลมาก่อนนะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันมือถือขายอยู่ประมาณ 200 กว่าบาท
Olaiki.
อันนี้เรากับพี่สาวนะครับ ก็จะเป็นช่วงเนื้อเรื่องช่วงเริ่มต้นอยู่ เขาก็จะสอนเราเล่นก่อนนะครับ ก็จะมีกระโดดเนาะ มีย่อลงนะครับ จมน้ำ ตัวเกมจะเป็นระบบ Cloud Save นะครับ เราสามารถเล่นต่อจากเครื่องอื่นได้ ก็คือเซฟจากเครื่องนี้เนาะ แล้วก็ไปเล่นต่อนะครับในอีกเครื่องหนึ่งได้ ตอนนี้ผมก็ต่อจอยเล่นแล้วนะครับ อนาล็อกก็จะเป็นการเดินเนาะ B คือกระโดดนะครับ ตัว L คือย่อนะครับ ปุ่ม L คือย่อ โอเค ไป ตอนนี้ก็จะมีพวกเครื่องจักรนะครับ มาบุกที่ดาว แล้วก็จับตัวพี่สาวของเราไปนะครับ ระบบการเล่นก็คือการผจญภัยไขปริศนาเนาะ ตามหาพี่สาวนะครับ ตัวเกมสามารถปรับกราฟิกได้เป็นสวยงามกับประสิทธิภาพนะ frame rate สูงสุดคือ 60 อันนี้คือที่เครื่องผมปรับได้นะ เดี๋ยวเราจะไปหลบที่พุ่มไม้กัน ทันไหมเนี่ย พุ่มหญ้านะครับ เดี๋ยว ทันอยู่ ทันอยู่ ไป ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวรอมันไปอีกรอบก่อน ข้างหน้ามีเหมือนตัวแมงมุมนะครับ แล้วก็ checkpoint ขึ้น ตัวเกมจะเป็น auto save เนาะ checkpoint ตามจุดนะครับ โดน แล้วทำไมมันไม่จับเราอ่ะ มันโจมตีเราทำไม เดี๋ยวเราต้องไปตอนที่มันหันหน้าไปทางนั้นหรือเปล่า มาดิ เข้ามาดิ มาดิ โอ้ ถอดใจง่ายจัง ตอนนี้เราก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวแกะแผ่นไม้ออกก่อน มองเห็นตาของค้างคาว เราน่าจะต้องไต่เชือกไปนะครับ โอเค โหนสักหน่อย ตัวเกมใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะจบเนื้อเรื่องเนาะ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว ไปต่อไม่ไหวนะครับ หมดแรงเข่าทรุด แล้วก็ ล้มนอนลงไป ท่ามกลางพระจันทร์นะครับ แล้วก็ หุ่นยนต์แปลกประหลาด Planet of Lana โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า